สวัสดีค่ะ ชาวข่าวสดมูเตลู อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัส มาพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีนักษัตรทั้ง 12 ปีนักษัตรค่ะ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 มีนาคม 2566 นี้นะคะ โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้หมั่นข่มอารมณ์นะคะ ข้างนอกอยากจะเหวี่ยงวีนก็ต้องข่มนิดนึง เดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วดีขึ้นค่ะ จะมีบุตรหลานบริวารลูกน้องเข้ามาช่วยค่ะ จะมีการประชุมอบรมสัมมนาอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินเข้าซ้ายจ่ายขวา แต่ช่วงนี้อาจจะเสียเงินให้กับความสวยความงามศัลยกรรม หรือเสื้อผ้าหน้าผมมากเป็นพิเศษแต่ดีค่ะ ความรักจะมีเกณฑ์มีบุตรนะคะ หรือว่าความรักหวานแหววขึ้นหมั่นพาคู่ไปทำบุญหน่อย สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยแต่อาจจะเครียดนิดหน่อยค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้มีเกณฑ์ประชุมบ่อย หรืองานสัมมนาอบรมการเรียนการสอนทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ การเงินช่วงนี้อยากได้บ้านใหม่รถใหม่อสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์เสียเงินแบบฉุกละหุกระมัดระวังนิดนึงค่ะ ใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญด้วยนะคะ ความรักไม่ค่อยจูจีไม่ค่อยหวานแหววกันเลย คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอพ่อไม้แม่ไม้ค่ะ และเรื่องสุขภาพคอบ่าไหล่ปวดนะคะ แล้วก็เจ็บคอร้อนในปวดฟันระวังคำพูดด้วยค่ะ เรื่องการงาน งานเซลล์ PR ประชาสัมพันธ์การพูดพิธีกรนักร้อง อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ยิ่งงานต่างประเทศต่างถิ่นจะได้มีเกณฑ์เดินทางนะคะ และสำหรับเรื่องการเงิน เสียเงินให้กับบุตรหลานบริวารลูกน้องเยอะ ระมัดระวังหากทำผิดอาจจะโดนปรับ หรือเกี่ยวข้องกับการเดินทางบ่อย ห้ามให้ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์มีเกณฑ์โดนงัดข้อหรือทะเลาะกันค่ะ ความรักถอดเสื้อบ่อยๆ กับคนรักเดี๋ยวจะดีเอง สุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันดื่มน้ำน้อยค่ะ อาจจะทำงานเป็นทีมแล้วดีแต่ช้าหน่อยนะคะ งานเกี่ยวข้องกับอาหารการตกแต่งบ้านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลย แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะขยับขยายผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเพิ่มขึ้นด้วย บุตรหลานบริวารลูกน้องเข้ามาเพิ่มค่ะ เรื่องความรักระวังรักสามเศร้าเราสามคน ถ้าไม่เคลียร์จะคาราคาซังนะคะ มีเกณฑ์มีบุตรหลานบริวารลูกน้องใครอยากมีลูกไปปล่อยปลาซื้อปลาจากตลาดสดไปปล่อยปล่อยชีวิตเพื่อชีวิตค่ะ สุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดหลังโรคเก่ากำเริบ แล้วก็ปวดบริเวณศีรษะสุขภาพยังไม่ค่อยดีค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้โดดเด่นนะคะ Strength หาเองจ่ายเองใช้เองเหนื่อยเองควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเองงานผู้เจรจาต่อรองดีค่ะ เรื่องการเงินมีเกณฑ์เกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์บ้านใหม่รถใหม่อสังหาริมทรัพย์อะไรบางอย่าง หรือมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศไพ่ความรักเจ้าชายขี่ม้าขาวถือถ้วย สมหวังดั่งใจหรือเกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ แต่ก็มีเรื่องทุกข์ในรักบ้างอยู่เหมือนกันต้องเคลียร์ค่ะ สุขภาพนอนไม่ค่อยหลับปวดศีรษะไมเกรน แล้วก็ดื่มน้ำน้อยค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้บริวารลูกน้องอาจจะดื้อนะหรือมีหุ้นส่วนจะมีเกณฑ์เข้ามาช่วยเหลือเรื่องเพื่อนเพื่อนเก่าคนเก่า connection เก่าๆค่ะงานเกี่ยวกับการเดินทางดีการเงินโอ้โหช่วงนี้น้ำรั่วหลังคารั่วไฟกระพริบไฟดับกระเบื้องแตกกระจกร้าวรายจ่ายเยอะโปรเจกต์เยอะแต่ไม่ค่อยได้ทำตามโปรเจกต์ที่คิดเอาไว้ใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญนะคะเรื่องความรักจะได้เจอสาวโสดสาวม่ายหนุ่มโสดหนุ่มม่ายหรือเพศที่3ค่ะแต่ความรักยังคงเครียดอยู่อาจจะมีเพื่อนแนะนำค่ะสุขภาพระวังของแข็งของมีคมบาดแล้วก็ระวังโรคอ้วนค่ะ เรื่องงานการงานเพื่อนเก่า connection เก่าๆวนกลับมาหรือคุณกลับไปติดต่อลูกค้าเก่าๆแล้วจะมีการเซ็นสัญญาเอกสารคดีความต่างๆแต่ไปในทิศทางที่ดีนะคะบางครั้งก็ลังเลจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวาสุขภาพเนี่ยค่ะมีเกณฑ์เสียเงินกับสุขภาพหรือการเดินทางด้วยเรื่องความรักคาราคาซังรักซ้อนรักสามเศร้าต้องเคลียร์ให้ได้นะคะแฟนเก่ามีการวนกลับมา สุขภาพระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้ค่ะ เรื่องการงานต้องกล้าหาญค่ะคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีผู้ใหญ่รักและเมตตาเจริญรุ่งเรืองขยับขยายได้การเงินส่วนใหญ่ให้กับครอบครัวนะคะแล้วก็คนแก่มีความห่วงใยกันช่วงนี้เสียเงินให้กับคนในครอบครัวอย่างมากแต่คุณแฮปปี้ค่ะเรื่องความรักจะได้เจอคนที่อายุแตกต่างหรือผู้ใหญ่จับมัดจับวางค่ะใครที่มีคนรักจะขยับขยายความสัมพันธ์แล้วดีเรื่องสุขภาพช่วงนี้ใส่แมสหรือมีคนห่วงใยสุขภาพยังคงดีอยู่ค่ะ เรื่องการงานงานเซลล์งานที่เดินทางหรืองานอาหารการกินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือลูกค้ามาล้นเลยมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยด้วยการเงินเรื่องความสวยความงามทุกรูปแบบของกินดีค่ะทำงานเป็นทีมได้ดีเลยนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวาเหมือนกันรายจ่ายเยอะความรักรักซ้อนแต่จะได้เจอแม่ไม้พ่อไม้หรือเพศที่3ช่วงนี้ความรักอยู่ในเกณฑ์ราบรื่นดี มีเกณฑ์มีลูกด้วยนะคะสุขภาพเอาชนะแล้วเหนื่อยปวดบริเวณคอบ่าไหล่ค่ะ เรื่องการงานคุณเป็นแสงสว่างมีเกณฑ์นะคะการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงพัฒนาในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแม้ช่วงนี้อาจจะหมดเรี่ยวหมดแรงหรือเหนื่อยง่ายแต่ประสาทสัมผัสที่6พิเศษดีทำอะไรเกี่ยวกับมูเตลูหรือการช่วยเหลือหรือความเชื่อบางอย่างได้ดีนี่คืออาชีพเสริมสร้างโอกาสใหม่และเห็นเงินปลิวว่อนเลยนะคะการไปต่างชาติต่างถิ่นหรือการเดินทางแม้จะเหนื่อยง่ายการเงินคิดการใหญ่ความรักฝังใจแต่คนเก่าๆเรื่องราวเดิมๆการตกแต่งเปลี่ยนแปลงสุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันเหนื่อยง่ายค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้ประสบความสำเร็จนะคะไพ่พระพิฆเนศขึ้นมาค่ะโปรเจกต์ใหม่ๆที่คิดเอาไว้กำลังจะคลอดค่ะมีการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยการเงินใครเคยเกี่ยวข้องเรื่องแท้งจะมีเกณฑ์เสียเงินหรือหยิบจับเงินมันจะหลุดมืออยู่บ่อยๆต้องไปทำบุญนะคะระวังสุขภาพผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนิดนึงระวังเรื่องความดันการเงินได้เงินก้อนแต่รายจ่ายเยอะความรักรักคาราคาซังนะคะแล้วก็แต่เวลาอยากมีลูกก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้สุขภาพช่วงนี้ระวังเรื่องความดันนอนไม่ค่อยหลับค่ะ การงานช่วงนี้ต้องซ่อมแซมแก้ไขบางอย่างเพื่อปรับเปลี่ยนสูตรหรือปรับปรุงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเวลาที่คุณจะแย่จะมีคนยื่นมือมาช่วยแบบทันเวลาค่ะงานท่องเที่ยวทุกรูปแบบอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในนี้บอกจะปฏิบัติธรรมหรือทำบุญอย่าลืมไปทำนะคะ connection ดีการเงินเสียเงินกับการท่องเที่ยวมีเกณฑ์ซ่อมรถซ่อมบ้านหรือซ่อมแซมอะไรบางอย่างเรื่องความรักรักพี่เสียดายน้องรักสามเศร้าหรือควบคุม control แต่พาแฟนไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวความรักจะกระชับขึ้นและสุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันค่ะแต่เจอหมอเก่งค่ะใครสนใจอยากจะจองคิวดูดวงกับชัญญาโทรจองคิวกับผู้จัดการที่ 0909651596 ค่ะใครอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะคะชัญญาเปิดคอร์สสอนไพ่แสงสุขวันเสาร์อาทิตย์ที่ 25-26 มีนาคมนี้ค่ะสามารถสมัครกันได้หรือใครอยากจะได้ไพ่ The Key by ชัญญาไปศึกษาเองก็ได้หรือจะรอเรียนคอร์ส The Key ก็สามารถรอและติดต่อได้นะคะ ติดต่อมาที่ Line @ajarnchanya อาจารย์ชัญญาค่ะและถ้าใครอยากที่จะได้ กระเป๋ามหาเศรษฐีค่ะติดคริสตัลแท้จากสวารอฟสกี้นะคะ เป็นกระเป๋าส่วนตัวของคุณเลยคือเป็นชื่อย่อของคุณนะคะพร้อมกับ Infinity คริสตัลแท้จากสวารอฟสกี้กระจายสิ่งที่ไม่ดีออกไปดูดสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ สวารอฟสกี้แท้ทุกเม็ด Infinity คือความมั่งคั่งอย่างไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ พร้อมกับแผ่นมงคลชีวิตการงานการเงินความรักสุขภาพเจริญรุ่งเรืองนะคะนี้ปลุกเสกแล้วนะคะสามารถติดต่อมาได้ค่ะที่ Line @ajarnchanya และถ้าใครอยากที่จะ ติดต่อดูดวงหรือเป็นเพื่อนกันในเฟซหรือเพจติดต่อที่ ajarnchanya ทั้ง Facebook แล้วก็ IG ค่ะส่วนเพจอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสเป็นภาษาไทยนะคะและชัญญามีสะกดจิตบำบัดด้วยนะคะสะกดจิตบำบัดโดยใช้ไพ่และสะกดจิตบำบัดใครที่อยากจะลบความทรงจำที่ไม่อยากจะจำ หรือเรื่องราวที่ทำให้คุณมีความทุกข์ชัญญาสามารถบำบัดได้สนใจติดต่อที่ Line @ajarnchanya ค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ